สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้จุ๋มเอามาให้เบิ่งอีกแล้ว ลดราคาให้ รับโชค <laughs> เว้าหลายก็น้ำมูกสิไหล ภูมิแพ้นี่แหละ แพ้ทุกอย่าง โอ้ เหมือนตัวเอง <coughs> มาเลยดีกว่าลูกค้า จะมีชุดพยุงนะคะ อันนี้ฝักไอ้ท่อ PVC แล้วก็ PE PE นะคะ นะ อันนี้ชุดพยุงนะคะ พกพาก็มักก็แม็กแต่สวยแน่นอนนะคะ นะ ถ้าเห็นแล้วนี่ เออ เก็บตรงนี้ให้หน่อย นี้ให้หน่อยก็บอกจุ๋มได้ แต่ถ้าบ่บอกก็คือสุดแบบพอใจในแบบนั้นแล้วนะ เข้าใจบ่ลูกค้า ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 3 ครึ่งเนาะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่กว้างสุด 1.4 นะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ ด้ามยาว <coughs> 2.5 นะ มาพัก อันนี้เดี๋ยวจุ๋มลดให้อีกก็ได้นะคะ ชุดพยุงตัวนี้ 900 บาทถ้วน <coughs> รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 นะคะ แล้วตอนนี้จุ๋มเฮ็ดเองเด้อ ของแถม มือเบียกโบโมด ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1.4 <coughs> สันหนานะคะ สันหนา 5 มิล 5 ครึ่ง 6 เนาะ ด้ามนะคะ 4.5 แหละ <laughs> มา สวยเลยนะคะ 790 นะ รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 มาเล่มที่ 3 นะ นี่ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1.6 นะคะ สันหนา 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ 3.6 พยุงเด้อลูกค้าเด้อ แถมตัวนี้ไป อันซอง P PE นี่ มันละตะเมาะตะแมะ มันละน่ารักแท้ อันนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ก็ได้จุแบบนี้ <laughs> หรือว่าไปแนวนี้เลย ถ้าบ่ให้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดเลยละเนาะ นะ 690 รวมส่งไปทางเพิ่ม 100 มาเล่มที่ 4 PE คือกันนะคะ ด้ามพยุงนะคะ นะ ด้ามพยุงถูกคัดซะ ทีมงานจุ๋มจะมีอยู่สามคนเด้อ สามช่อง ถ้าเห็นมีดก็คล้ายๆ จุ๋มนั่นแหละนะ ว่าจุ๋มจะบ่ค่อยว่างตอนนี้ ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2 นิ้ว สันหนา 5 มิล ด้ามยาวนะคะ 5 นิ้วนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า โชคดีกันเด้อ มื้อนี้เด้อ อ่ะ 900 บาท นำส่งไปทางเพื่อนเมืองร้อยนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด 17 วันนะจ๊ะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้JUMMi สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย